ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ ทุกวันจันทร์แบบนี้ค่ะ ในรายการ Social Studies เรียนรู้วิชาสังคมศึกษาประวัติศาสตร์ และหน้าที่พลเมืองระดับประถมศึกษา ผลิตผลเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการค่ะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถติดตามผ่านทางคลื่นวิทยุศึกษา FM 92 MHz นะคะ หรือถ้าหากว่าจะรับฟังย้อนหลังไปรับฟังกันได้นะคะที่ www นะคะที่ www.moeradiothai.net และที่ Facebook Fanpage นะคะ วิทยุศึกษา FM 92 ค่ะ คุณผู้ฟังอยู่กับเกมจิรายุจูฑาพุทธินะคะ รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ ซึ่งเรื่องราวของวิชาสังคมศึกษาในหัวเรื่องเศรษฐศาสตร์ในครัวเรือนนั่นเองนะคะ เดินทางมาถึงตอนที่เรียกว่าคุณธรรมทางเศรษฐกิจค่ะ วันนี้คุณผู้ฟังจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ กับความหมายของผู้ผลิตหมายถึงอะไร ความหมายของผู้บริโภคหมายถึงอะไร แต่ที่สำคัญนะคะ หัวข้อที่เราจะเน้นย้ำกันในวันนี้ค่ะ เป็นเรื่องของคุณธรรม ทั้งทางฝั่งของผู้ผลิตและผู้บริโภคนะคะ เพราะว่าเศรษฐกิจจะเกิดความยั่งยืนได้ ทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคจะต้องมีคุณธรรม ซึ่งคุณธรรมเหล่านี้คืออะไรกันบ้างนะคะ เราไปติดตามจากครูไกด์อดิศักดิ์จันหลวงในตอนนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะครูไกด์ค่ะ
สวัสดีครับผู้เรียนครับพบกับครูไกด์ในหัวข้อเศรษฐศาสตร์ในครัวเรือนครับ ซึ่งประเด็นวันนี้นะครับที่จะชวนผู้เรียนได้คิดก็คือหัวข้อ ใจเขาใจเราคุณธรรมทางเศรษฐกิจครับ ครูไกด์เนี่ยจะพาผู้เรียนนะครับไปเรียนรู้เกี่ยวกับแนวทางการปฏิบัติตามกิจกรรมทางเศรษฐกิจอย่างมีคุณธรรม ผู้เรียนครับ หากผู้เรียนติดตามครูไกด์มาตั้งแต่ตอนต้น ครูไกด์จะพูดถึงกิจกรรมทางเศรษฐกิจทั้ง4กิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการผลิต การบริโภค การแลกเปลี่ยน การกระจาย นะฮะนั้นวันนี้นะครับครูไกด์ก็จะพาผู้เรียนไปศึกษาความว่าผู้ผลิตนั้นหมายถึงใคร ผู้ผลิตเนี่ยนะครับก็หมายถึง ผู้ผลิตสินค้าและบริการ โดยการนำปัจจัยการผลิตมาแปรรูปเป็นสินค้า เช่น นำองุ่น มาทำเป็นไวน์ นำข้าวสาลีมาทำเป็นขนมปัง หรือการสร้างบริการในรูปแบบต่างๆเช่นการสอนหนังสือตอนนี้ผู้เรียนกำลังใช้บริการครูไกด์อยู่ครูไกด์ยินดีบริการผู้เรียนครับยินดีที่จะส่งต่อความรู้ให้กับผู้เรียนหรือผู้เรียนหลายคนชอบดูความบันเทิงต่างๆศิลปินดาราภาพยนตร์ต่างๆนั่นคือการบริการผู้เรียนในเรื่องของความบันเทิงฮะนี่คือผู้ผลิตครับ ต่อไปผู้บริโภคผู้บริโภคเนี่ยก็หมายถึงผู้ใช้บริการครับ ซึ่งอาจจะเป็นการบริโภคโดยตรงเช่น การรับประทานอาหาร การดื่มกาแฟ การดื่มน้ำ หรือจะเป็นการใช้สินค้าหรือการบริโภคทางอ้อมเช่นการใช้น้ำมันในการขับรถยนต์ การใช้ไฟฟ้าในเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆทั้งหมดเนี่ยมันคือการบริโภคและทีนี้ครูไกด์จะชวนผู้เรียนไปดูความสัมพันธ์ของผู้ผลิตและผู้บริโภคสินค้าและบริการว่าเป็นเช่นไร ในระบบเศรษฐกิจครับบุคคลหนึ่งอาจทำหน้าที่เป็นเพียงผู้บริโภคเป็นผู้ผลิต หรืออาจจะเป็นทั้งผู้บริโภคและผู้ผลิต ผู้บริโภคเนี่ยทำหน้าที่ในการตัดสินใจว่าจะบริโภคสินค้าและบริการอะไรที่ต้องการเพื่อแสวงหาความพึงพอใจให้มากที่สุด เขาเรียกว่าอัตถะผู้เรียนจำได้ไหมครับ เมื่อตัดสินใจเลือกประเภทสินค้าและบริการที่จะบริโภคหรือใช้แล้วผู้บริโภคก็ต้องมาคิดว่าจะมีปัจจัยทางการเงินเนี่ยที่จะนำมาซื้อสินค้าและบริการเหล่านั้นหรือไม่ หากจำได้เราเรียกว่ามีอำนาจซื้อนั่นเองผู้เรียนมีความต้องการซื้ออย่างเดียวไม่ได้ต้องมีอำนาจซื้อด้วยก็คือมีเงินนะผู้เรียน อีกทางหนึ่งที่ผู้บริโภคจะได้เงินมาใช้จ่ายเนี่ยมันก็คือกำไรที่ได้ในฐานะที่เป็นผู้ผลิตสินค้า หรือจากผลตอบแทนของการเป็นผลิตแล้วขาย หรืออาจจะให้เช่าปัจจัยการผลิต ที่ตนมีอยู่นะครับดังนั้นผู้บริโภคทุกคนเนี่ย จึงทำหน้าที่เป็นทั้งผู้ผลิต หรืออาจจะเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิต หรือเป็นทั้งสองอย่างภายในตัวนี่สัมพันธ์ระหว่างผู้บริโภคกับผู้ผลิตครับ แล้วทีนี้ในฐานะผู้ผลิต ผู้ผลิตเนี่ยจะต้องมีจิตสำนึกครับจะต้องมีหน้าที่ยังไงบ้างในการที่จะผลิตสินค้าครูไกด์จะชวนผู้เรียนไปศึกษาครับในฐานะผู้ผลิตเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่มีหน้าที่ในการนำเอาปัจจัยการผลิต จำได้ไหมครับปัจจัยการผลิตมีอะไรบ้าง ที่ดิน ทุน แรงงาน ผู้ประกอบการ นำเอาปัจจัยการผลิตเหล่านี้ที่อาจได้จากการครอบ หรือได้จากการหาซื้อหรือเช่าซื้อจากบุคคลอื่นเนี่ย มาผลิตเป็นสินค้าสำเร็จรูป หรืออาจจะผลิตบริการก็ได้ แล้วขายให้แก่ผู้บริโภค ดังนั้นหน้าที่ที่สำคัญของผู้ผลิตก็คือ การผลิตสินค้าและบริการให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคครับ และที่สำคัญผู้ผลิตเนี่ย เขามักจะผลิตสินค้าด้วยต้นทุนการผลิตที่ต่ำที่สุด เพื่อจะแสวงหากำไร เพื่อที่จะสามารถขายสินค้าและบริการเหล่านั้นในราคาที่ต่ำกว่าคู่แข่งรายอื่นๆได้ การผลิตสินค้าและบริการนี้ บางครั้งเนี่ยนะครับผู้ฟังฮะ ผู้ผลิตเนี่ยอาจต้องเสี่ยงต่อการขาดทุนฮะ ถ้าต้นทุนสูง การผลิตสูง คือถ้า มีการผลิตที่ต้องใช้ทุนเยอะอะฮะแต่รายรับที่ได้จากการขายสินค้าและบริการนั้นน่ะ มันไม่เป็นไปตามเป้าก็จะทำให้เกิดสภาวะขาดทุนได้ ดังนั้นเนี่ยผู้ผลิตจึงต้องมีการวางรูปแบบ คือการวางแผนในกระเพื่อหลีกเลี่ยงการขาดทุน และที่สำคัญฮะเพื่อให้เกิด กำไร มันคุ้มหรือเปล่าที่จะผลิต มันคุ้มกับความเหนื่อยที่จะลงทุนไหม นี่แหละครับคือผู้ผลิตต้องคำนึงถึงความคุ้มทุน ความต้องการคำนึงถึงความคุ้มทุน ความต้องการตอบสนองผู้บริโภคได้อย่างทั่วถึง ทีนี้ ในฐานะที่เป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตจะมีหน้าที่ยังไงบ้าง ถ้าเป็น เจ้าของปัจจัยการผลิตนั้น ก็คือเป็นเจ้าของ บุคคลเนี่ยจำต้องนำเอาปัจจัยการผลิตครับได้แก่ที่ดินทุนแรงงานและการประกอบการไปเสนอขายหรือให้บริการแก่ผู้ผลิตเพื่อนำไปผลิตสินค้าและบริการต่างๆเมื่อผู้ผลิตตกลงรับซื้อนำเอาปัจจัยการเหล่านั้นซื้อนำเอาปัจจัยการเหล่านั้นเนี่ยไปผลิตก็จะให้ผลตอบแทนแก่เจ้าของปัจจัยการผลิต ในรูปของค่าเช่า ค่าจ้างดอกเบี้ยและกำไร อย่างค่าเช่าเป็นผลตอบแทนของที่ดิน ค่าจ้างเป็นผลตอบแทนของ แรงงาน ดอกเบี้ยเป็นผลตอบแทนของทุน และกำไรเป็นผลตอบแทนของผู้ประกอบการครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เจ้าของปัจจัยการผลิตเนี่ย ก็จะนำเอาผลตอบแทนซึ่งอยู่ในลักษณะต่างๆ ไปหาซื้อสินค้า ในการอุปโภคและบริโภค บางครั้งเนี่ยปัจจัยการผลิต อาจทำหน้าที่เป็นผู้ผลิตเอง โดยการนำเอาปัจจัยการผลิตที่มีอยู่นั้นน่ะ ไปผลิตสินค้าและบริการต่างๆได้ครับ ทีนี้ การผลิตการบริโภค ผู้ผลิตเนี่ยถามว่าสิ่งหนึ่งที่จะยึดถือคุณธรรมครับ ธุรกิจจะมีอายุยาวนานได้เนี่ย ดูที่คุณธรรมดูที่คุณภาพ หากผู้ผลิตผลิตสินค้าที่ด้อยคุณภาพออกไป ใช่ครับผู้บริโภคอาจจะซื้อแต่อาจจะซื้อแค่ครั้งเดียว แล้วก็จะไม่ซื้อต่อไปนั้นผู้ผลิตก็จะอยู่ไม่ได้ครับนั้นผู้ผลิตก็จะอยู่ไม่ได้ครับ มันจะไม่สามารถจะอยู่ได้ในระยะยาว ดังนั้นผู้ผลิต จะต้องมีคุณธรรม เพื่อที่จะสามารถอยู่ในองค์กรนี้หรืออยู่ในธุรกิจนี้ต่อไปได้ 1ครับคุณธรรมข้อแรกผู้ผลิตต้องไม่ทำในสิ่งที่ไม่ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องฮะเช่นการทำให้ผู้บริโภคนั้นได้รับอันตรายจากการใช้สินค้าหรือบริการของตนฮะซึ่งเป็นสิ่งที่น่าละอายมากครับผู้เรียน การที่ผู้ผลิตใช้สารปนเปื้อนในการผลิตสินค้าและบริการเช่นอาหารนะครับพูดถึงถั่วงอกครับผู้เรียนใช้สารฟอกขาวในการไปฟอกขาวถั่วงอกให้มันมีสีขาวผู้บริโภคจะได้ซื้อ ซึ่งไม่คำนึงถึงอันตรายจากสารพิษตกค้าง หรือผู้ผลิตบางคนเนี่ยขาดจิตสำนึกครับใช้ฟอร์มาลีนฮะในการไปอย่างเงี้ยนี่คือผู้ผลิตที่ไร้คุณธรรมครับต่อไปครับผู้ผลิตเนี่ยจะต้องพัฒนาสินค้าอยู่เสมอครับผู้ผลิตเนี่ยถือว่ามีความจำเป็นอย่างมากเลย ที่จะต้องพัฒนาสินค้าให้ได้มาตรฐานครับหรือพูดให้เห็นภาพเลยก็คือมีคุณธรรมคู่กับคุณภาพก่อนที่จะเอาไปขายเนี่ยผู้ผลิตนั้นจะต้อง มีการขออนุญาต จาก หน่วยงานเช่น ขออนุญาตจาก องค์การอาหารและยาเพื่อได้รับเครื่องหมายอย.หรือ ไปขอ ทางด้านอุตสาหกรรมหรือขอเครื่องหมายมอก.พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าครับผู้เรียน หากไม่มีเครื่องหมายมอก.อันตรายมากครับดังนั้นผู้ผลิตนั้นจะต้องพัฒนาสินค้าของตนเองให้ได้มาตรฐาน ผู้ผลิต ต้องรักษาความซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภคครับตรงนี้สำคัญมาก ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน การผลิตสินค้าจะต้องมีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าครับ เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นและศรัทธา การที่ผู้ผลิตมีความซื่อสัตย์ผู้บริโภคจะมีความศรัทธาและจะบริโภคสินค้าชนิดนั้นต่อไป 4 ครับผู้ผลิตต้องรักษาสภาพแวดล้อม อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ผู้ผลิตต้องถือว่ามันเป็นหน้าที่และเป็นความรับนึกถึงร้านอาหารฮะ ร้านอาหารจะต้องมีการมี บ่อที่จะดักไขมันก่อนที่จะปล่อยน้ำเสียน้ำที่เกิดจากการชะล้างต่างๆหรือการประกอบกิจกรรมทางอาหาร ไม่ควรจะเทลง ในท่อสาธารณะ ในท่อสาธารณะ เพราะบางทีเนี่ย ปัญหาความมักง่ายเหล่านี้แหละมันจะทำให้ เกิดผลกระทบตามมาเช่น หากฝนตกหนัก เห็นไหมมันมีไขมันอยู่ในบ่อเกรอะเยอะอยู่ในท่อน้ำทิ้งเยอะ มันก็ทำให้เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมได้เพราะว่าน้ำระบายไม่ทันฮะน้ำระบายไม่ทันฮะนั้น เรื่องเหล่านี้แหละคือเรื่องที่ผู้ผลิตต้องคำนึงถึงคือ ใจเขาใจเราครับ และที่สำคัญครับ การผลิตสินค้าเช่นอาหารนะฮะต้องสะอาดครับถูกสุขอนามัย จัดระบบการบำบัดทุกอย่างให้มันดีฮะ อาหารร้านนี้มันน่ากินมันสะอาดเขาก็จะมีลูกค้าอุดหนุนอย่างต่อเนื่อง อย่างโลกสมัยใหม่ครับเป็นโลกของเทคโนโลยี ทุกคนมีสื่อในมือ หากมีการโพสต์ลงโซเชียลมีเดียในเรื่องของร้านที่เอาเปรียบผู้บริโภคนะครับใช้สินค้าที่ด้อยคุณภาพนะครับใช้สินค้าที่ด้อยคุณภาพ อาจจะทำให้ผู้ผลิตหรือกิจการของเขานั้นไม่สามารถประกอบกิจการต่อไปได้เลยนะฮะ สังคมโซเชียลเป็นสังคมที่รุนแรงนะครับข่าวสารมันกระจายไปรวดเร็ว ต่อไปครับ คุณธรรมของผู้บริโภคบ้างเมื่อกี้เป็นคุณธรรมบริโภค มันก็ต้องใจเขาใจเราเหมือนกันครับ 1. ผู้บริโภคต้องคำนึงถึงความจำเป็นฮะ ความจำเป็นในที่นี้คือความจำเป็นในการ ใช้สินค้าครับเช่นปัจจัย 4จำเป็นที่ต้องมีเสื้อผ้าครับ ยารักษาโรคครับ อาหารครับ อาหารที่อยู่อาศัย ผู้บริโภคไม่ควรบริโภคสินค้า ที่มันมีความฟุ่มเฟือยหรือมีความสิ้นเปลืองและที่สำคัญฮะ ต้องไม่เป็นผลเสียต่อสุขภาพ อันนี้คือคุณธรรมข้อแรกเลยครับ คือต้องไม่ฟุ่มเฟือยต้องไม่ฟุ่มเฟือยครับ คุณธรรมของผู้บริโภคขั้นที่2ครับ คือความมีประโยชน์และความปลอดภัย เราเป็นมนุษย์นะฮะสุขภาพร่างกายเป็นสิ่งที่สำคัญครับ เงินมากแค่ไหนก็ซื้อสุขภาพที่ดีกลับคืนมาไม่ได้ครับ ดังบริโภคอาหารที่มีประโยชน์ คำนึงนะครับถึงคุณค่าของสารอาหาร ที่สำคัญฮะไม่ควรซื้อสินค้าและบริการด้วยเหตุผลที่ว่าราคามันถูกครับ 3 ครับความประหยัด ความประหยัดในที่นี้หมายประหยัด ความประหยัดในที่นี้หมายถึงการบริโภคสินค้าเนี่ยให้เหมาะสมกับ ฐานะทางเศรษฐกิจของตน ไม่กินทิ้งขว้างครับ ไม่ติดกระแสบริโภคนิยมครับ การที่เรามีฐานะเศรษฐกิจดีกว่าเนี่ย เป็นเสมอไปนะครับที่จะต้องบริโภคสินค้าที่มีราคาแพงหรือตามโฆษณาครับ การบริโภคคำนึงถึงความประหยัดเนี่ยอยู่ได้ทุกครอบครัวทุกสถานะทุกชนชั้น ซึ่งจะตรงกับหลักการที่เรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงครับผู้เรียนนะครับประหยัดอดออมเพราะเราจะได้มีภูมิคุ้มกันหากมันเกิดสภาวะความเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เข้ามานะฮะเราจะได้มีสติในการไตร่ตรองที่จะบริโภคครับ ทั้งหมดนี้นะครับคือคุณธรรมของผู้ผลิตและก็ผู้บริโภค ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ใน คอนเซปต์หรือรากฐานนะฮะสาระสำคัญอย่างเดียวก็คือคุณธรรมจริยธรรมครับ ผู้ผลิตต้องมีความซื่อสัตย์ ผู้บริโภคก็ต้องมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและก็คนขายนะครับบางคนซื้อสินค้าแล้วบางทีก็ไม่จ่ายเงินเขานะครับเพราะว่าแอบเนียนนะครับคนเราจะอยู่ร่วมกันได้ต้องมีความเมตตานะครับใจเขาใจเราต่างคนต่างมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เพราะทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคต่างเป็นบุคคลที่ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมนี้ เราต้องไม่เอาเปรียบกันครับผู้เรียน ก่อนจะไปครูไกด์มีข้อสอบให้ผู้เรียน มาวิเคราะห์ครับลับสมองครับ ครูไกด์ถามว่า นอกจากผู้ผลิตสินค้าจะต้องคำนึงถึงมาตรฐานสินค้าแล้วจะต้องคำนึงถึงสิ่งอื่นใดหรือไม่ 1. ราคาสินค้าครับ 2. ความปลอดภัยของผู้บริโภค 3. การเอาชนะคู่แข่งทางการตลาด 4. ไม่มีข้อใดถูก อีกรอบหนึ่งนะฮะ นอกจากผู้ผลิตสินค้าจะต้องคำนึงถึงมาตรฐานสินค้าแล้วอื่นใดหรือไม่ 1. ครับราคาสินค้า 2. ฮะความปลอดภัยของผู้บริโภค 3. ครับการเอาชนะคู่แข่งทางการตลาด 4. ไม่มีข้อใดถูก ผู้เรียนตอบว่า ใช่แล้วครับต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้บริโภค อีกคำถามหนึ่ง ข้อใดคือการผลิตสินค้า ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม 1. ผลิตโดยปล่อยน้ำเสียลงแม่น้ำทันที ตัดทิ้งไปเลยครับผู้เรียน 2. ผลิตสินค้าโดยมีการปล่อยควันพิษออกจากโรงงานทิ้งไปเลยครับ ไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับ 3. การผลิตที่มีระบบบำบัดน้ำเสียก่อนปล่อย แน่นอนตอบ 3 เลยครับผู้เรียน เป็นสิ่งที่ดีมากๆ คือการมีจิตสำนึกต่อสาธารณะโดยการบำบัดน้ำเสียก่อนปล่อยครับ และทั้งหมดนี้คือความรู้ดีๆ ในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมของผู้ผลิตและก็ผู้บริโภค หวังว่าผู้เรียนจะได้รับประโยชน์จากการศึกษาในวันนี้ แล้วเจอกันในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบพระคุณครูไกด์อดิศักดิ์จันหลวงที่มาให้ความรู้กับเราเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เราเน้นย้ำในเรื่องของคุณธรรมทางเศรษฐกิจค่ะ กับหัวข้อเรื่องเศรษฐศาสตร์ในครัวเรือนนะคะ เรื่องของการทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตเจ้าของปัจจัยการผลิตหรือผู้บริโภคค่ะ จะต้องมีคุณธรรมนะคะ เพราะว่าบทนี้ผู้เรียนค่ะสามารถที่จะไปฟังย้อนหลังหรือดาวน์โหลดเอกสารคู่มือการเรียนรู้ได้นะคะ ที่ www.moeradiothai.net ค่ะ กลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ ที่วิทยุศึกษา FM 92 รับฟังสดๆแบบนี้ทุกวันจันทร์นะคะ เกมจิรายุจุฑาพุทธิทุกวันจันทร์นะคะ เกมจิรายุจุฑาพุทธิ และครูไกด์อดิศักดิ์จันหลวงลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา